สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครที่ทำการค้าขายค้าปลีกระวังกันนะฮะพิสูจน์กันแล้ววิเคราะห์กันแล้วปีหน้าค้าปลีกประเทศไทยจะชะลอตัวต่อจากปีนี้นั่นหมายความว่าอะไรครับนะจะชะลอตัวลงจากปีหกเจ็ดคิดว่าจะโต สี่เปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโตแค่ สามเปอร์เซ็นต์ หายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะสารพัดปัจจัยยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของคนทำธุรกิจค้าปลีกนะครับซึ่งเราก็หมายถึงตั้งแต่โชห่วยสตรีทฟู้ด street shop นะฮะจนกระทั่งไปถึงโมเดิร์นเทรดศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าหรือแม้แต่คนที่มีล็อกเล็กๆอยู่ตามห้างร้านหรือว่าจะเปิดตัวเองไปถึงออฟไลน์ออนไลน์พวกนี้เรียกว่าค้าปลีกกันหมดเลยเนี่ยนะครับปรากฏว่าในปีหกแปดนะทำมาทำไปเนี่ยนะครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าการฟื้นตัวนะฮะของธุรกิจค้าปลีกของเมืองไทยปีหกแปดนั้นไม่น่าเกิดขึ้นครับน่าจะชะลอด้วยซ้ำไปนะฮะในปีนี้เขาคาดการณ์กันอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของภาคธุรกิจค้าปลีกในไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะโต สี่เปอร์เซ็นต์ ไอ้ สี่เปอร์เซ็นต์ นี้คือจริงๆต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหลายปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะฮะแต่พอปีหน้าบอกจะโต สามเปอร์เซ็นต์ เองฮะเท่ากับลดลงจากปีนี้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า ในเรื่องของค้าปลีกในบ้านเราเนี่ยมันมาจากสองรายได้ด้วยกันฮะถ้าคนทำค้าปลีกก็คือหนึ่งคนไทยทั่วไปนี่แหละครับที่จับจ่ายใช้สอย สอง ต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ปีนี้ที่พยุงการท่องเที่ยวบ้านเราแล้วก็เศรษฐกิจเรานะครับเห็นบอกว่าตอนนี้น่าจะเข้าเป้าสามสิบห้าล้านคนขึ้นไปซะด้วยซ้ำนะครับทีนี้ดูจากทั้งหมดเนี่ยนะครับ มูลค่าของการเติบโตค้าปลีกในปีหน้าของบ้านเรานะฮะ สี่จุดสาม ล้านล้านบาทโตแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นการเติบโตที่ต่ำในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับผมให้ดูตัวเลขกันก่อนนะครับว่าทำไมก็ถึงคิดว่ามันโตอย่างนั้นนะฮะคืออย่างนี้ครับศูนย์วิจัยกสิกรกสิกรไทยก็บอกว่าคือปีหกแปดมันมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่เหมือนกันถูกไหมฮะแต่มาตรการทั้งหมดไม่พอจะดัน ภาคธุรกิจค้าปลีกให้โตได้นะครับไล่ตั้งแต่แรกเลยนะครับคือหนึ่ง กระตุ้นเงินสดนะครับเงินหมื่นเนี่ยนะฮะแจกให้ผู้สูงอายุเฟสสองนะครับผ่านดิจิทัล วอลเล็ตแล้วก็เฟสสามนะครับก็ผ่านดิจิทัล วอลเล็ตถูกไหมฮะพอมามาตรการตัวที่สามลดหย่อนภาษี Easy e-Receipt อันนี้คือข้ามปีไปเลยถูกไหมฮะต่อมาครับมาตรการคุณสู้เราช่วยอันนี้คืออะไรครับแก้หนี้นะครับของบรรดาผู้สถาบันการเงินต่างๆครับรวมไปถึงอะไรฮะนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเมืองไทยซึ่งปีหน้าหลายสำนักบอกว่าน่าจะชนหรือเสมอกับก่อนโควิดก็คือประมาณ สามสิบเก้าจุดเก้า ล้านไอ้ขั้นจะมองมุมบวกให้แตะ สี่สิบ ล้านเนี่ยอันนั้นก็จะถือว่าเท่ากับฟื้นตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น สามสี่ ปัจจัยทั้งหมดนี่แหละขนาดมี สามสี่ ปัจจัยพวกนี้ออกมาพยุงนะฮะทำให้การเติบโตของค้าปลีกในเมืองไทยปีหน้าจะอยู่ที่ สี่จุดสาม ล้านล้านบาทในปี หกแปด นั่นเป็นการขยายตัวที่ต่ำกว่าใน สาม ปีที่ผ่านมาติดต่อกันเพราะอะไรทราบไหมฮะสามปีที่ผ่านมาติดต่อกันเนี่ยมันโตเฉลี่ยนะครับ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เห็นไหมฮะหกสี่ หกห้า หกหก ค้าปลีกเมืองไทยโตเฉลี่ยปีละ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะที่ปีหน้าจะโตเหลือเพียงแค่เท่าไหร่ฮะ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะโทษนะ สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ในปี หกเจ็ด เหลือเท่าไหร่ฮะ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้นะฮะจับค่าเฉลี่ยวงการค้าปลีก หกสี่ถึงหกหก โตปีละ หกจุดหนึ่ง ถูกไหมฮะและปีสุดท้ายที่โต หกจุดหนึ่ง คือหกคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่ปีนี้จะลดเหลือเท่าไหร่ สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปีหน้าจะลดอีกเท่าไหร่เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าการค้าปลีกของเมืองไทยถ้าเป็นไปอย่างนี้นะฮะจะติดลบหรือว่าชะลอตัวถึงสองปีติดต่อกันท่ามกลางมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ออกมานะครับแต่ที่ที่ถามว่านั่นคือภาพรวมทั้งหมดไงที่ผมพูดตอนต้นคลิปตรงนี้จำได้ใช่ไหมว่าค้าปลีกประกอบไปด้วยอะไรครับโชห่วยสตรีทฟู้ดหรือว่าร้าน ค้าของชำริมถนนจนก็ต้องไปถึงแล้ว modern trade ห้างสรรพสินค้าทีนี้พอดูในภาพย่อยก็ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะขายไม่ดีนะครับปรากฏว่ายอดค้าปลีกนะครับในพวกบรรดา modern trade ก็คือ discount store พวกขายส่งผสมขายปลีกเนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยนะฮะ อันนี้ส่งดีอยู่นะครับเพราะว่าในปี หกแปด น่าจะโตถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าโตมากกว่าภาพรวมเฉลี่ยของปี หกแปด ที่จะโต สามเปอร์เซ็นต์ ครับถามว่าทำไม Modern Trade ถึงยังได้โตขนาดนี้นะฮะแน่นอนครับเน้น volume นะครับ margin น้อยแล้วก็เดี๋ยวนี้ Modern Trade สมัยใหม่ปรับตัวเป็นกึ่งกึ่ง community mall เข้าไปทุกขณะก็คือมีร้านรวงอะไรต่างๆที่พยายามสร้างคล้ายๆกับกึ่ง complex ขึ้นนะครับแต่ยังได้อานิสงส์จากการมีต้นทุนต่ำของการที่ เก็บสต็อกทั้งค้าส่งค้าปลีกไว้เยอะนะครับและสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับเขาบอกว่าไอ้เรื่องของการที่ Modern Trade จะโตในปีหน้าถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ มากกว่าภาพรวมของค้าปลีกที่จะชะลอตัวเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ จริงๆถ้าดูแล้วเนี่ยนะฮะ ส่วนที่เขาขยายตัวมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันเป็นการดึงส่วนที่ขายน้อยลงของพวกบรรดาค้าปลีกแบบดั้งเดิมหรือห้างแบบประเภทดั้งเดิมทั้งหมดเนี่ยแหละครับดังนั้นก็เลยทำให้ส่วนแบ่งตลาดของพวก Modern Trade ในปี หกแปดเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ห้า ปีที่แล้วอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอะไรครับแสดงว่า Modern Trade ที่เติบโตได้ก็คือกินแชร์แย่งแชร์นะครับแย่งส่วนแบ่งตลาดจากค้าปลีกในแบบสไตล์เดิมๆกลับเข้ามานะครับทีนี้ด้วยเหตุผลที่เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมคงพอจะมองเห็นแล้วนะครับว่าสัญญาณแบบนี้ทำให้ปี หกแปด ทำไมถึงการชะลอตัวเกิดขึ้นที่พูดไปเมื่อสักครู่แต่ว่าที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าเพราะฉะนั้นหกแปดจะแข็งแรงแน่ถ้าทุกคนประเมินกันแล้วว่าขยายตัวช้ากว่าปีนี้ถูกไหมครับทีนี้สัญญาณของการแข็งแรงเนี่ยมันมีทั้งแข่งกันเองในประเทศกับต้องแข่งจากต่างประเทศเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ค้าปลีกบ้านเราชะลอตัวลงมาคืออะไรครับของถูกจากจีนเข้ามาดั้มตลาดในประเทศไทยผนวกกับเมื่อปีก่อนหน้านั้นไม่เก็บแวตเขาด้วยแต่ตอนนี้ก็แก้แก้แก้ไขกฎหมายเก็บแล้วนี่นะฮะงั้นปัจจัยแรกก็คือสินค้านำเข้าราคาถูกจากจีนจะยังคงตีตลาดในไทยต่อในปีหน้าไม่ว่านำมาขายกันแบบเปิดหน้าร้านหรือว่าเปิดกันแบบออนไลน์นะครับสองช่องทางนี้สินค้าจีนถูกเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ไงฮะสินค้าที่ made in Thailand เนี่ยแหละครับหรือ local made เนี่ยนะฮะก็อยู่ยากมากยิ่งขึ้นผมถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตของท่านผู้ชมในปีหน้าเนี่ย จะง่ายกว่าหรือยากกว่าในปีนี้ส่งถ้าใครคิดว่ายากยากกว่าพิมพ์ยากถ้าใครคิดว่าง่ายกว่าพิมพ์ง่ายนะครับคำถามผมนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การดำรงชีวิตการใช้ชีวิตของท่านผู้ชมในปีหน้านั้นยากกว่าหรือง่ายกว่าในปีนี้ส่งเลยนะครับอนอกเหนือจากของถูกจากจีนจะเข้ามาแข่งกับตลาดไทยต่อเนี่ยนะครับทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์แล้วเนี่ยนะฮะดูจากอะไรรู้ไหมสิบเดือนแรกของปีหกเจ็ดปีนี้เนี่ยนะฮะประเทศไทยเนี่ยนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคจากเมืองจีนเนี่ยนะเป็นมูลค่านะครับ สี่แสนสามหมื่น ล้านบาทขึ้นมาตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือมูลค่าขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเจ็ดในสิบเดือนแรกปีหกเจ็ดแล้วปรากฏว่าตรงเนี้ย ทั้งก้อนเนี่ยนะฮะไอ้มูลค่าทั้ง สี่แสน กว่าล้านเนี่ยนะครับคิดเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหมดเลยโอ้โห นำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคจากต่างประเทศเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นของจีนเข้าไปแล้วนะฮะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหกแปดซึ่งมันจะส่งต่อเนื่องมานะครับปัจจัยตัวที่สองคือการมาของโดนัลด์ทรัมป์เพราะฉะนั้นโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยนะครับเจอการขึ้นภาษีของทั่วโลกที่นอก ยู เอส ไทยก็โดนจีนก็หนักนะครับทีนี้อย่างบอกไปแล้วครับว่าพอภาษีจีนถูกขึ้นหนักเนี่ยนะฮะขายไม่ได้แล้วทำไงฮะ มาระบายสิครับกลับเข้ามาในเอเชียอาเซียนก็ไม่พ้นพี่ไทยอีกนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นปัจจัยตัวที่สองคือทำขึ้นภาษีอันนี้ก็จะหนักนะครับตัวต่อไปคืออะไรครับค่าแรงขึ้นนะฮะหนึ่งมกราคมหกแปดแม้จะเฉลี่ยทั้งหมดสามร้อยห้าสิบห้าบาททั่วไทยขึ้นมา สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีสี่จังหวัดหนึ่งมีสามจังหวัดหนึ่งอำเภอถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมฮะได้มาสี่ร้อยเต็มๆเนี่ยนะครับมันต้นทุนเพิ่มนะครับคิดดูสิครับว่า สมมุติว่าจะขึ้นสี่ร้อยบาททั่วไทยซึ่งตอนนี้มันไม่ขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะแต่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาคิดอย่างนี้ว่าถ้าถ้าสมมติเคาะสี่ร้อยบาททั่วไทยเนี่ยนะครับจะทำให้ธุรกิจภาคค้าปลีกเนี่ยนะครับต้นทุนพุ่งทันทีนะค้าปลีกอย่าลืมนะฮะว่าต้นทุนนะโดยเฉพาะต้นทุนที่ถือว่าหนักจริงๆก็คือการจ้างคนถูกไหมครับธุรกิจค้าปลีกมีการจ้างคนทั้งหมดสามล้านหนึ่งแสนคนนะฮะนี่คือในประเทศไทยสามล้านหนึ่งแสนคนทำงานในวงการค้าปลีกนะครับและคนที่ได้ค่าจ้างขั้นต่ำเราตีซะว่าเดือนหนึ่งไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับมีทั้งหมด หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนที่ได้เงินเดือนต่ำ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับคิดเป็นเท่าไหร่อ่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทำงานในภาคค้าปลีกทั้งหมด สามจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าขึ้นสี่ร้อยบาททุกจังหวัดเท่ากับต้นทุนจะเพิ่มเฉพาะค่าจ้างงานเนี่ย ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นแล้วสี่ร้อยบาทคือตอนนี้กลายเป็นขึ้นสามร้อยห้าสิบห้าบาทเฉลี่ยทุกจังหวัดก็ขึ้นมาเฉียด สามเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าต้นทุนก็ยังเพิ่มอยู่ดีนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่คนที่ทำมาค้าปลีกในวงการค้าปลีกเตรียมตัวกันได้นะครับว่าในปีหน้าเนี่ยนะฮะการแข่งขันที่แรงแบบนี้ภาวะตลาดที่มันชะลอตัวอย่างนี้ด้วยเพราะกำลังซื้อก็มีและจุดหนึ่งต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าคนยังคงรัดเข็มขัดนะฮะเขียมนะฮะแล้วก็การใช้จ่ายเนี่ยยังไงก็ต้องคงต้องเน้นในเรื่องความจำเป็นทั้งนั้นไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับจะมีปัญหากันนะครับท่านผู้ชมครับคำถามแรกไปอย่าลืมตอบกันด้วยนะฮะตกลงแล้วท่านผู้ชมคิดว่าการใช้ชีวิตของท่านผู้ชมนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยยากกว่าหรือง่ายกว่าในปี หกเจ็ด ที่กำลังจะจบไปใครคิดว่ายากกว่าพิมพ์ยากใครคิดว่าง่ายกว่าพิมพ์ง่ายนะครับส่งมาเลยนะครับ